เงินสมทบ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 11,770 บาทนะครับ จะได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่นะครับ คลิปนี้มีคำตอบกันครับ ก่อนเราไปคำนวณกันนะครับ เราต้องทราบกันก่อนว่าเงินชราภาพเริ่มมีการเก็บเงินสมทบตั้งแต่วันที่ 31 ธันวาคม 2541 เป็นต้นไป ก่อนหน้านั้นสำนักงานประกันสังคมไม่ได้มีการเก็บในส่วนของเงินกรณีชราภาพแต่อย่างใด ดังนั้นผู้มีสิทธิ์รับกรณีชราภาพต้องมีการนำส่งเงินสมทบตั้งแต่วันที่ 31 ธันวาคม 2541 เป็นต้นไปนะครับ หรือประมาณการนะครับ 66 ลบต้นปี 42 นะครับ ก็ 24 ปีนั่นเอง เงินบำนาญชราภาพจะได้รับก็ต่อเมื่อเราจ่ายเงินสมทบครบ 180 เดือนหรือ 180 งวดนะครับ หรือแปลงเป็นปีก็ประมาณ 15 ปีนะครับ ซึ่งจะได้รับบำนาญชราภาพ20%ของค่าเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้าย ที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง จ่ายมากกว่า 180 เดือน ปรับเพิ่มอัตราเงินบำนาญชราภาพขึ้นอีกร้อยละ 1.5 ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก 12 เดือน ทุก 12 เดือนได้ 1.5 1.5 นั่นเองนะครับ มาดูตัวอย่างการส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 35 ปีจำนวน 11,770 บาทนะครับ ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้ 35 ปีลบ 15 เท่ากับ 20 ปีส่วนเกินนะครับ สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 20 เท่ากับ 30% ที่ได้เพิ่ม 20 บวก 20% เดิมบวก 30% ที่ได้เพิ่มเป็น 50% 50% ของ 11,770 บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับนะครับ 5,885 บาท ตัวอย่างที่ 2 ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 30 ปีจำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 11,770 บาท ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้ 30 ปีลบ 15 เท่ากับ 15 ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 15 เท่ากับ 22.5% ที่ได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 22.5% ที่ได้เพิ่มนะครับ เป็น 42.5% 42.5% ของ 11,770 บาทนะครับ เท่ากับ 5,002 บาท เป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิต ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 25 ปีจำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 11,770 บาทนะครับ ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้นะครับ 25 ปีลบ 15 เท่ากับ 10 ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 10 เท่ากับ 15% ที่ได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 15% ที่ได้เพิ่มนะครับ เป็น 35% 35% ของ 11,770 บาทนะครับ เท่ากับ 4,120 บาท เป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิต ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 20 ปีจำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 11,770 บาทนะครับส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้ 20 ลบ 15 เท่ากับ 5 ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 5 เท่ากับ 7.5% ที่ได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 7.5% ที่ได้เพิ่มนะครับเป็น 27.5% 27.5% ของ 11,770 บาทนะครับเท่ากับ 3,237 บาทเป็นเงินบำนาญที่ใช้คุณตลอดชีวิต ตัวอย่างสุดท้ายนะครับส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 15 ปีนะครับจำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 11,770 บาท 15 ปีเป๊ะๆเลยก็ 20% นะครับเอา 20% คูณได้เลย 20% ของ 11,770 บาทเท่ากับ 2,354 บาทเป็นเงินบำนาญที่ใช้คุณตลอดชีวิตนั่นเองนะครับ นี่คือตารางนะครับเงินสมทบ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 11,770 บาทในกรณีที่ส่งประกันสังคมจำนวนปีอื่นๆนะครับก็ดูได้ในตารางนี้เลยนะครับแต่ถ้าใครคำนวณแม่นแล้วก็จะรู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องยากอะไรสามารถที่จะเอาไปคำนวณเองได้เลยนะครับโดยหานะครับเงิน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ยก่อนว่าเราจะได้ประมาณเท่าไหร่อาจจะวางแผนคร่าวๆนะครับก่อนก็ได้เพราะบางท่านเนี่ยก็ไม่ได้จะเกษียณในเร็ววันนะครับก็ใช้เวลาเกษียณอยู่ก็สามารถที่จะคำนวณได้ว่าเรา คิดว่าเราจะส่งนะครับประกันสังคมถึงอายุเท่าไหร่นะครับแล้วก็มาลองบวกลบนะครับกับ ปีที่เริ่มมีการส่งเงินสมทบประกันสังคมนะครับส่งเงินสมทบในกรณีชราภาพเริ่มมีการส่งเงินสมทบปีไหนนะครับลบกันเพื่อให้ดูว่าคุณคาดการณ์ในอีก 20 ปีข้างหน้าที่คุณยังทำงานอยู่คุณก็จะได้บำนาญจากประกันสังคม หรือบำเหน็จนะครับและได้เท่าไหร่นะครับ ก็ดูจากตรงนั้นแหละนะลองดู ก่อนจากกันนะครับผู้ประกันตนทุกท่านนะครับทราบหรือไม่ว่าผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปเช็คข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการนำส่งเงินสมทบหรือการตรวจสอบสิทธิการรักษานะครับว่าอยู่โรงพยาบาลไหนอยู่สถานพยาบาลไหนหรือการขอเปลี่ยนสถานพยาบาลประวัติสิทธิประโยชน์ทดแทนคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับตรวจสอบข้อมูลใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์หรือการแจ้งประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานนะครับและระบบทันตแพทย์ผ่านเว็บไซต์ www.sso.go.th นะครับสามารถที่จะเข้าไปได้เลยนะและใครไม่รู้ว่าเราส่งงวดนะครับส่งงวดมากี่งวดส่งเงินสมทบมากี่งวดก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับเนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะครับในส่วนของการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพนะครับเข้าไปดูว่ามีการนำส่งนะครับมาตรา 33 ส่ง งวดละเท่าไหร่ส่งเงินสมทบเท่าไหร่นะครับ เข้าไปดูได้เลย แล้วก็บำเหน็จตอนนี้นะครับมันเท่าไหร่ ส่วนของนายจ้างเป็นอย่างไร ส่วนของลูกจ้างเป็นอย่างไร นะครับ หรือเข้าไปดูประวัติการใช้ ประโยชน์ทดแทน ไม่ว่าจะเป็นกรณีว่างงาน เจ็บป่วยหรือทันตกรรมก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ว่ามีการรับเงินกรณีว่างงานแล้วหรือยังวันไหนเมื่อไหร่รับกี่ครั้งแล้วนะครับ นะก็สามารถทำได้ เพราะนั้น ประโยชน์พวกนี้นะครับ ผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้เลยนะไปสมัคร สมาชิกโดยใช้รหัสบัตรประจำตัวประชาชนของทุกๆท่านนั่นแหละนะครับ แล้วก็เข้าไปดู หรือนะครับสะดวกยิ่งกว่านี้นะครับ ผ่านแอดไลน์ SSO ไทยสแกน QR Code ที่อยู่ทางหน้าจอนี้ ก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้าไปเช็คได้เหมือนกันนะ เข้าไปเช็คสิทธิ์ครบจบในที่เดียวผ่านแอดไลน์นะครับของประกันสังคมนะ เช็คเงินสมทบชราภาพเหมือนกัน เงินสมทบผู้ประกันตน ประวัติการเปลี่ยนโรงพยาบาล การแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาล การเบิกสิทธิประโยชน์อื่น ๆ หรือจะไปดูสิทธิประโยชน์มาตรา 33 39 40 วิธีการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 มาตรา 40 การเบิกสิทธิประโยชน์ช่องทางการชำระเงินสมทบ หรืองานทะเบียนและเงินสมทบ มาตรการเร่งด่วนอื่นๆนะครับ หน้าจอจะเป็นอย่างนี้นั่นเองนะครับ เข้าไปดูได้เลยนะ ไปดูว่าเงินสมทบคุณเท่าไหร่แล้ว เงินบำนาญชราภาพเท่าไหร่แล้ว หรือไปเปลี่ยนโรงพยาบาลเองได้เลย นะครับ ก่อนจากกันนะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ และใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับ สามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้ คอมเมนต์สอบถาม คอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ของท่านๆนะครับ คำถามของท่านๆ จะเป็นข้อมูลที่สำคัญให้กับผู้ประกันตนคนอื่นๆนะครับ ได้ รับรู้รับทราบกันนะครับ คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับ แล้วก็ติดตามกันทุกๆคลิปเลยนะครับ สวัสดีครับ